อ่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted Dorm นะครับในซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับคุณผู้ชม ซึ่งพี่ The Joy ก็ได้คัดเลือกคอมเมนต์มาอย่างดีนะครับคุณมีโกะนะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคเขาบอกว่ามี quest ให้ทำค่ะใช้แค่เตียงแปดเท่านั้นอันนี้หมายถึงเตียงเลเวลแปดนะครับ ใช้ปืนจอบสองเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นปืนวิวสองนะครับใช้แร่แปดเท่านั้นใช้ตู้เกมแค่สองไฟฟ้าโอเคเดี๋ยวเราก็มาเอาชีวิตรอดตาม quest นี้นะครับคุณผู้ชมเรามาทำ
Okay.
quest กันนะครับถ้าใครอยากให้พี่ทำ quest อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่ก็จะคัดเลือกมาหนึ่ง quest มาทำให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ โอเคก่อนที่จะเข้าสู่รายการนะครับพี่ The Joy ก็ได้เปิดสมาชิกใน YouTube ให้คุณผู้ชมมาสมัครกันแล้วนะครับข้อดีในการสมัครสมาชิกของพี่ The Joy นะครับก็สมัครครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมรับไปเลย อีโมจิ The Joy นะครับ เป็นอีโมจิหน้ากากสีน้ำเงินนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยพื้นหลัง อาร์ จี บี นะฮะคุณผู้ชมอย่างเท่เลยนะครับเป็นสีแนวเกมเมอร์เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วอีโมจิอันนี้เอามาทำไมในเวลาที่คุณผู้ชมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของพี่นะครับจะมีป้ายอีโมจิอันนี้นะครับอยู่ข้างหลังของชื่อคุณผู้ชมนะครับแล้วถ้าใครสมัครติดต่อกันสองเดือนล่ะ ฮ่าฮ่าป้ายอีโมจิก็จะอัปเดตเป็นเลเวลสองนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นหน้ากากสีม่วงนะครับโอ้โหโคตรเท่นะฮะคุณผู้ชมตามด้วยข้างหลังเป็นดาวเคราะห์ที่เรืองแสงคือแบบอย่างเท่ครับคุณผู้ชมถ้าใครสมัครสมาชิกติดต่อกันสามเดือนนะครับก็จะได้รับป้ายอิโมจิระดับ legend ของพี่เดอะจอยนะครับก็คือหน้ากากสีแดงนะครับ โอ้โหโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมโอ้โห เห็นแล้วคือแบบพี่เองก็อยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่อง The Joy ครับโอ้โห โอเคนะครับก็สามารถกดตรงที่สมาชิกนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับสามารถสมัครผ่าน True Money Wallet ได้นะครับส่วนวิธีสมัครผ่าน True Money Wallet สามารถไปหาใน YouTube ได้นะครับจะมีคนสอนไว้นะครับโอเคถ้าสมัครเป็นสมาชิกของ The Joy นะครับเวลาพี่เล่น mod เกมนอนสู้ผีใหม่นะครับคุณผู้ชมลิงก์ดาวน์โหลดนะครับมีแค่สมาชิกเท่านั้นนะครับถึงจะได้ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนอนสู้ผีนะครับใน mod นั้นๆนะครับทำไมพี่ถึงไม่แจกลิงก์ดาวน์โหลดฟรีล่ะคือว่าพี่แบบใช้เวลานานมากกว่าจะหาลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับคุณผู้ชมทุกครั้งที่พี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับพี่ย้ำว่าถ้าใครเอาไปทำคลิปเนี่ยให้ใส่เครดิตช่องด้วยนะครับแต่ว่ามันมีคนนะครับเอาไปทำคลิปแล้วไม่ใส่เครดิตนะครับคือแบบว่าเอาไปโหลดแล้วก็เอาไปทำคลิปลงดื้อๆเลยนะฮะคุณผู้ชมพี่ก็เลยแบบโอเคพี่จะไม่แจกลิงก์ฟรีนะครับแต่จะให้คนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับเข้าถึงลิงก์ดาวน์โหลดนี้ได้นะครับก็เอาเป็นว่าสมัครเข้ามาเป็นค่ากาแฟให้พี่ The Joy ละกันนะครับก็ฝากสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับไปเลือกห้องละกันนะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้เป็นห้องไหนเนาะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นห้องนี้ละกันอ้าวมีคนไปนอนแล้ว <laughs> ห้องนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชม นี่โอเค อัพเตียงฮะ ตอนนี้เราก็สามารถอัพตู้เกมเป็นวิวสองได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมได้มาหนึ่งเครื่องนะ ตอนนี้บอร์ดของเราก็ยังโหดอะครับคุณผู้ชม <laughs> ผีกระโปรงแดงเหมือนจะสู้ไม่ไหวนะ หรือว่าไหววะ ประตูใกล้พังแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเขาเกาต่อคือน่าจะแตกนะครับคุณผู้ชม โหดเหมือนกันนะเนี่ย วิวห้าแล้ว <laughs> ความจริงผีวิวห้าต้องอัพเป็นประตูสีส้มแล้วนะ เรายังไม่ถึงไหนเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวซื้อแร่นะฮะ ซื้อแร่ แร่ซื้อได้แค่แปดอันใช่ไหม ผีวิวห้าพี่ไม่แน่ใจว่าปืนวิวสองจะยิงผีได้หรือเปล่านะ <laughs> ซึ่งอัปเดตใหม่เข้ามาคือผีโหดขึ้นเยอะมากคุณผู้ชม คือแบบในคอมเมนต์นะครับ เขายิ่งบอกว่าให้ nerf ผีนะครับ เกมนอนสู้ผียิ่งปรับผีให้แรงขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะซื้อปืนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ผีมันมาเอาผมแล้วคุณผู้ชม <laughs> มาเอาผมลงได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เกือบอัพปืนวิวสามเลย <laughs> ซื้อฮะ ซื้อปืนสองแถวแล้วกัน อื้อหือ ปืนวิวสองพี่ว่าไม่น่าไหวฮะ <laughs> น่าจะถ่วงเวลาได้อยู่ฮะ <laughs> อ่ะ ซื้อแร่ฮะคุณผู้ชม ก็แร่ซื้อไม่ได้แปดอันนะ ซื้อได้แค่เจ็ดอันนะครับ เพราะว่าพื้นที่พี่ไม่พอแล้วครับ <laughs> นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเตียงเลเวลแปดหรือว่าเตียงแค่แปดบาทนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะคุณผู้ชม ทีหลังก็เขียนให้มาเข้าใจกว่านี้อีกนะครับ ว่าเราจะมีเตียงเวลแปดนะครับ พี่คิดว่าน่าจะไม่สามารถสู้ผีได้นะ โอเค เฮ้ย มันใกล้ตายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เสียดายอะ ซื้อตาไข่ได้ไหมอะ พี่ซื้อได้ไหมอะ มันไม่ได้เขียนนะครับ อ้าว พี่ไม่ได้ซื้อตาไข่มาดองไว้นะครับ <laughs> ซื้อไม่ได้อยู่ดี โอ้โห ไอเทมพี่ก็ไม่ได้ซื้อมานะคุณผู้ชม ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> ตัวตันพี่ก็มี อ่า ตัวนี้แค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่ใช้ตัวนี้มาตันผีแล้วกันนะครับ ตีพี่ไม่เข้า <laughs> แต่ว่าพี่ก็ยิงมันไม่เข้าเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปืนวิวสองเนี่ยนะ <laughs> ที่หลังเอาแรงกว่านี้ได้ไหม <laughs> มันไม่ต่างกับปืนวิวหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็สามารถอัพประตูเงินวิวสองนะครับ อ่ะ อัพไปฮะ น่าจะทวงเวลาผีได้นะครับ พี่ว่าผีมาปั๊มเลเวลที่พี่ว่ะ <laughs> ปั๊มถึงเลเวลแปดแล้วก็ไปฆ่าบอทของเรานะฮะ ดูคนนี้ ประตูคือยังไม่ถึงประตูเงินนะครับ น่าจะตายฮะ พี่ว่าน่าจะไม่รอดฮะ เฮ้ย บอทของเราน่าจะช่วยเรารอดได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ถึงแม้พี่ยิงผีไม่ตายนะครับ แต่ว่าผีก็ฆ่าพี่ไม่ได้นะ <laughs> ไม่แน่ครับ อาจจะไม่แน่ครับ <laughs> ปั๊มเลเวลพี่แน่เลยคุณผู้ชม เฮ้ย มีคนซื้อพี่แดงแล้ว เฮ้ย บอทของเราซื้อพี่แดงได้แล้วคุณผู้ชม <laughs> ยังโหด คลิปนี้พี่น่าจะสำเร็จนะฮะคุณผู้ชม เออตายไปนี่ ตายไปหนึ่งตัว โอ้โห โอเคนะฮะคุณผู้ชมผมจะหลุดของนะฮะ โอ้โห ยังดีนะครับ ข้างบน พี่ว่าบอทตัวนี้นะครับ แบกเรานะคุณผู้ชม ผีใกล้ตายแล้ว ใกล้แตก อีกนิดนึง โอ้โห เกือบตายฮะคุณผู้ชม พี่ว่าต้องพึ่งคนนี้แล้วแหละ <laughs> ต้องให้คนนี้แบกนะครับ โอเค ผีก็มาเอาผมนะครับ โอ้โห ประตูก็ยังอัพไม่ได้ฮะ ผีก็เลเวลสิบแล้วนะครับ โอเค ประตูทองฮะคุณผู้ชม พี่แดงของเขาก็ยังยิงผีไม่ค่อยเข้านะครับคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าผีเลเวลสิบคือแบบ <laughs> โอ้โห โคตรอึด อ้าว ไม่สตันอ่ะ เฮ้ย มึงตื่นยัง <laughs> ทำจริง มึงตื่นยัง <laughs> ผีใช้ skill แล้วนั่นเนี่ย ยังไม่ตันผีเลยเหรอ โอ้โห รู้เรื่องครับ คุณผู้ชมดูดิ ปืนวิวสอง ปืนวิวสองยิงผีเลเวลสิบ <laughs>
Bye, have a great time.
ซึ่งเขาได้ซื้อนิ้วทองนะครับมาสองเครื่องฮะ โอเค ถ้าเขาซื้อตาไข่มายิ่งดีนะครับ คุณผู้ชม จับผีไว้ทีนึงน่าจะตายฮะ แต่ว่าไม่ได้จับไว้นะครับ ผีก็หนีได้อยู่ดีฮะ โอเค ผีก็เจ็บอยู่นะ แต่ว่าวิวสิบเอ็ดแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าวิวสิบสองเมื่อไหร่เนี่ย ตายอย่างเดียวฮะ ตายไหม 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 โอเค ตายฮะคุณผู้ชม ผมได้ฆ่าไหม ไม่ใช่ผมฆ่าเหรอ ไม่ใช่ฮะ แต่ว่าก็ตายอยู่ดีฮะคุณผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ